สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน พุธที่ 31 กรกฎาคม 2024 นะครับ วันนี้Fear and Greed Index 61 จากเมื่อวานนี้ 67 เรื่องแรกต้องพูดถึงข่าวใหญ่ข่าวดังของหน่วยงาน SEC ข่าวที่วันนี้ทุกสื่อข่าวพูดถึง ศูนย์ข่าว Cointelegraph นะครับ รายงานว่า SEC backs down on claiming Solana, ADA, MATIC and other tokens are securities in Binance suit นะ SEC เนี่ยยอมถอยหลังประเด็นที่ SEC กล่าวหาว่า Solana, ADA, MATIC และอีกหลายโทเค็นเป็น Security ในคดีความระหว่าง SEC กับ Binance นะครับ ZY Crypto นะครับรายงานว่า SEC revises Binance lawsuit. Solana, Cardano and Polygon no longer considered securities นะ SEC เนี่ยแก้ไขคำฟ้องในคดีของ Binance และเหรียญอย่าง Solana, Cardano, Polygon, Matic จะไม่นำมาพิจารณาว่าเป็น Security ในคดีนี้นะครับ แล้วก็อีกหลายสื่อข่าวพาดหัวข่าวในลักษณะเดียวกันนะคำถามบนโลกโซเชียลแน่นอน แล้วทำไมเหรียญเหล่านั้นไม่ไป moon นะครับ เรื่องนี้ ง่ายๆเลยเพื่อนๆ มิถุนายนปี 2023 SEC ฟ้อง Binance ฟ้อง PTCC รวมกัน 13 ข้อหา ข้อหาที่เป็นประเด็นที่สุดคือข้อหาที่ว่า Binance เนี่ยขาย Security ที่ไม่ได้จดทะเบียน นะครับ โทเค็นที่ถูก list ในคำฟ้องตอนนั้นเนี่ยมีอยู่ 68 โทเค็น นะ แต่วันนี้เขาบอกว่าเหรียญ ที่เป็น third party อย่างเช่น BNB BUSD Solana ADA MATIC Atom Sand Mana Axie Infinity เป็นต้นเนี่ย เขาจะขอเอาออกจากคำฟ้องก่อน เขาใช้คำว่า seek leave to amend its complaint นะพูดภาษาชาวบ้านคือ ที่กล่าวหาว่า third party token เป็น security เนี่ย ขอพักไว้ก่อน แต่คำฟ้องอื่นๆ จะดำเนินการต่อไปเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะครับ third party token ยกตัวอย่างคือXRP ก็มาจาก Ripple Labs นะ Solana ก็มาจาก Solana Labs อย่าง Axie Infinity ก็มาจาก Sky Mavis Cardano ก็มาจาก Cardano Foundation IOHK เป็นต้นนะครับ เหรียญไหนมาจากบริษัทอะไรเนี่ย เป็นหรือไม่เป็น Security ตรงเนี้ย SEC ไม่ได้ต้องการให้ศาลพิจารณาแล้วนะ วงเล็บ เฉพาะคดีระหว่าง SEC กับ Binance นะครับ ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ว่า SEC ออกมาประกาศว่า เราจะไม่กวนใจเหรียญเหล่านี้อีก Solana ADA MATIC Atom Sandbox Mana Axie Infinity เนี่ยเราจะไม่มายุ่งอีกไม่ใช่นะและอีกเหตุผลที่มันไม่มูลเพราะอะไร เพื่อนๆอย่าลืม SEC ยังมีคดีความกับ Coinbase นะและ Coinbase เนี่ยเหรียญที่ถูก list ว่าเป็น security ในคดีนั้นเนี่ยมันก็ลักษณะเดียวกับ Binance นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ความที่เมื่อ3วันก่อนเนี่ยลุงทรัมป์ออกมาประกาศว่า ถ้าผมเป็นประธานาธิบดี ผมจะเขี่ยแกรี่เกนสเลอร์ออก หลายสื่อข่าวเลยเขียนข่าวในลักษณะที่ว่า นี่ไงแกรี่หัวหดแล้ว แกรี่รีบถอนรีบยกนะจริง ๆ ไม่ใช่นะครับ จริงๆการที่เขายกเลิกให้ศาลพิจารณา Third Party Token เนี่ยเพราะอะไร เพราะมันใช้เวลานาน เราเห็นแล้วกับ XRP กับ Ripple Labs เนี่ยใช้เวลาต้องการรัฐบาลลุงตู่ยันรัฐบาลท่านเศรษฐานะครับ ทั้งนี้มันเห็นได้ชัดนะหน่วยงาน SEC เนี่ยเป็นหน่วยงานที่เป็นประเด็นการเมืองในการเลือกตั้งครั้งนี้นะกระทรวงทบวงกรมอื่นเขาไม่มีปัญหาคมนาคมศึกษาธิการอาหารและยา CFTC เอยอะไรเอยเนี่ยไม่ได้เป็นประเด็นแต่ SEC เนี่ยมีให้อวยพรทุกวันนะครับ ก็สรุปเรื่องนี้เหมือนจะเป็นเรื่องที่ดูดี แต่เป็นเรื่องที่ต้องดูต่อไปนะครับต่อไปมาพูดถึงค่ำคืนนี้ FOMC Meeting ตี 1เวลาไทย หรือสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา East Coast นะครับ 2 p.m. ค่ำคืนนี้เนี่ย 95.9%ตลาดมองว่าเฟดจะไม่ลดดอกเบี้ย แต่สำหรับ FOMC ครั้งต่อไป 19 กันยายน 87%มองว่าเฟดจะลดดอกนะนักวิเคราะห์จาก Moody's นะครับเขาบอกว่าตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาจะส่งสัญญาณถึงแนวทางที่เฟดจะลดดอก 2 เดือนที่ผ่านมาเรามีตัวเลข inflation ที่ออกมาดี ดังนั้นเฟดไม่น่าจะมีเหตุผลที่จะเลื่อนการลดดอกเบี้ยเกินเดือนกันยายนนะครับ ก็ตัวเลข inflation ต้องการเดือนเมษายนเนี่ยเรามาจาก 3.5% 3.4% 3.3 จนล่าสุดเนี่ย 3% นะครับ เพราะนั้นค่ำคืนนี้ผมลุ้นอย่างเดียว ลุ้นว่าเฟดส่งสัญญาณลดดอก เฟดจะออกมาบอกว่าเดี๋ยวขอดูก่อนอาจจะขึ้นดอกอะไรไม่ได้นะครับ นักข่าวคืนนี้ต้องถามแน่ ลุ้นว่าเฟดส่งสัญญาณนะและถ้าเฟดส่งสัญญาณ ลุงทรัมป์ปี๊แตกแน่นอน ลุงทรัมป์ต้องออกมาบอกว่านี่ไง ลุงเจริญต้องการช่วยคามาลาแฮร์ริสนะครับความเข้มข้นเกิดแน่ทั้งโลกคริปโตโลกการเมืองนะแต่ที่เห็นได้ชัดตอนนี้กันยายนน่าจะไม่พลาดเฟดน่าจะลดดอกนะครับเพราะนั้นหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้เพื่อนๆ เรารอแค่ เลือกตั้งเรารอเฟดลดดอก เรารอแค่Mt. Gox FUD ที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้มันจางลงไป นะถ้า Mt. Gox จบอะไรจบเนี่ย 2025 เป็นปีที่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆในช่องหลายคน ผมน่าจะมีทองมีหยองใส่นะครับ เพราะนั้นมาลุ้นไปด้วยกัน วันนี้ขอตัวไปนอนก่อน ค่ำคืนนี้จะดูเฟดทั้งคืนแล้วก็พรุ่งนี้รายงานอีกที วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพ และในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัยดูต่อไปครับผม
การลงทุนเนี่ยเปลี่ยนชีวิตผมนะ
เปลี่ยนยังไงอะครับพี่
สมัยก่อนชีวิตน่าเบื่อทำงานกลับบ้าน เจอเพื่อนสังสรรค์แค่เนี้ย
และชีวิตทุกวันนี้อะครับ
ทุกวันนี้เหรอ กลับบ้านดูกราฟ เทคนิคอลตีเส้นดูข่าว
แล้วไม่คิดถึงเพื่อนเก่าๆอ่ะพี่
ไม่คิดเพื่อนวงการลงทุนเยอะแยะ
พี่ไม่คิดถึงชีวิตที่เรียบง่ายเหรอแบบไม่ต้องลุ้นอ่ะ
ไม่อะไม่เลย
แล้วทุกวันนี้พี่คิดถึงอะไรมากที่สุด
ทุกวันนี้เหรอ คิดถึงเงินที่เคยมี